คำเตือน คลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูด้วยแต่เยี่ยมมากเลยนะ
อ้าวครับผมก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วนะทุกท่านกันด้วยนะตอนนี้อยู่กันในเกม Speed Winner ครับผม เริ่มเกมพกทุนมาสามร้อยนะจ๊ะจะกดที่ตาละสิบละกันครับ
Slide on the pimp gang with my pinky ring.
เปิด เทอร์โบแล้วไป
Lot of game, lot of bitches, and I like the chain.
เปิด มาดอกแรกที่สามสิบหกโอ้โหไม่ไหลครับได้ตัว
While you claim that you rich, that's a fucking claim.
คูณมาสาม นะ
I be straight to the whip, no baggage claim.
คูณไปกลาย เป็นหนึ่งร้อยแปด และไป
Whole lot of styles, can't even pronounce the name.
ลงมา
You ain't got no style, see you in my Instagram.
ยังไง มาไหม
I be rocking it like it's fresh out the pan.
และ และ โอ้ โหหาย
Only when I'm taking pics, I'm the middleman.
ยาวและเปิดมาที่ยี่สิบสี่ ครับได้ตัว
Walk talking like a boss, I
คูณมาเจ็ด
three million cash,
และคูณเจ็ดไปกลายเป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะจ๊ะและไป
Rain Man. Money like a shower,
ต่อ
my rain dance.
ลงมา
Baby all in black,
เปิดมาที่ สิบสองครับโอ้โหวายมาพอดีไป
it's gang land. Say the wrong words, you be hangman.
อีกสี่สิบและหมดครับผม โอ้โหตัวคูณมาแค่
Stick to your bitch like a spray tan.
สองเองครับดอกนี้นะได้ มาหนึ่งร้อยสี่ครับ
So what kind of Martian in the city love my name, nigga, I ain't gotta sing.
และไปกันต่อ เปิดมา ที่สามครับดอกนี้และไปต่อ ยี่สิบเจ็ดและไปต่ออีกแปดและลง
She can get a taste.
มา
She can get a taste.
ไปต่ออีกสามและลงมา
Fuck what a nigga say.
ไปต่ออีกสิบสองและโอ้โห
Same like Mary Kate.
หมด แล้วครับผมคูณหกไปนะดอกนี้สวยงามจะจัดเลยครับ ได้มาสามร้อยสิบแปดรางวัลก้อนโตนะโอ้โหดอกนี้ไหลยาวจัดครับ
Yeah, that's cool, but he ain't like me.
และจังหวะนี้ขออนุญาต
A lot of girls like me, niggas wanna fight me.
ขยับเพิ่มไปที่ ห้าสิบนะและ ลงมายังไง
Nigga, get your ass checked like a fucking Nike.
มาไหม และเปิดมาที่
Me not icy, that's unlikely.
ห้าครับไหลต่อไปหนึ่ง ร้อยแปด
And she gon' suck me like a fucking high C.
สิบและโอ้โหตัวคูณไม่มา ครับได้มาหนึ่งร้อย
Uh, chains on the neck for the whole team.
แปดสิบห้านะและไป กันต่อ
And I feel like Gucci with the ice cream.
ลงมา ยัง ไง
And my bitch want the Fendi, not the Maybelline.
มาไหม และ
I'm the black J B, the way these bitches scream.
เปิด มาที่สี่สิบครับโอ้โหไม่ไหลอีกแล้วและไปกันต่อ
Pretty little thing,
ลงมา เปิดมาที่ หนึ่ง ร้อยแปดสิบไปต่ออีกห้าสิบห้า
like my nigga A P. Say,
และโอ้โหตัวคูณเจ็ด
yeah, da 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 mean. You can get a taste.
ดอกนี้ข้ามได้มา หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้าครับผมรางวัลก้อนโตนะ
It's all the same like Mary Kate.
และ ไปกันต่อครับไป ลงมา
Taste.
อย่างไงมาไหม
Taste.
และเปิดมาที่ เจ็ดจุดห้า ครับโอ้โหไม่ไหลนะคูณสี่ไปกลายเป็นสามสิบทวนครับผมไปกันต่อเปิดมาที่ สี่สิบสองจุดห้า ไหลต่ออีกสามร้อยหกสิบและไปต่ออีกเจ็ดสิบตัวคูณมาและไหลต่อไปอีกเก้าสิบครับโอ้โหไหลต่อไปอีกสิบและไปต่ออีกหกสิบสองจุดห้าและคูณสามมาโอ้โหนึกว่าจะไม่มาแล้วนะตัวคูณนะดอกนี้สวยงามครับได้มา หนึ่งพันเก้าร้อยห้า รางวัลเมกาและไปกันต่อครับลงมาลงมาและเปิดมาที่สี่สิบห้าครับโอ้โหไม่ไหลคูณสิบสี่ไปครับผมดอกนี้ได้มาหกร้อยสามสิบนะและลงมายังไงมาไหมมาไหมเปิดมาที่หนึ่งร้อยแปดสิบและไม่ไหลครับคูณสี่ไปกลายเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบโอ้โห scatter ยังไม่มาเลยนะ และลงมา ลงมา เปิดมาที่หนึ่งร้อยหกสิบครับโอ้โหไม่ไหลอีกแล้วคูณสี่ไปครับกลายเป็นหกร้อยสี่สิบนะและไหนลองหมุน auto สักสิบครั้งดูแล้วกันครับเริ่มเลยลงมายังไง เปิดมาที่ยี่สิบครับไหลต่อไปอีกยี่สิบและหมดครับผมได้มาสี่สิบและลงมาเปิดมาที่หกสิบ ไหลต่อไปอีกหนึ่งร้อยยี่สิบและไปต่ออีกเท่าไหร่วะดูไม่ทันสามสิบหรือเปล่า และดอกนี้คูณสามไปครับผมนะกลายเป็นหกร้อยเก้าสิบครับและลงมามา เปิดมาที่ยี่สิบไหลต่อไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบและไปต่ออีกห้าสิบและไปต่ออีกสิบครับลงมา หมดครับผมคูณสามไปกลายเป็น เจ็ดร้อยแปดสิบนะและลงมา เปิดมาที่ สองจุดห้า แล้ว scatter ขาดตัวเดียวจะมาไหมจะมาไหมเรียบร้อยมาแล้วโอ้โห รอตั้งนานครับผมกว่าจะมานะ scatter หมุนฟรีแปดครั้งเริ่มเลยครับ แปดครั้งลงมา เปิดมาดอกแรกที่สิบและไม่ไหลเจ็ดครั้งยังไง ไม่มาครับ และหกครั้ง ไม่มาได้ตัวคูณอีกแล้วและห้าครั้ง เปิดมาที่ห้าสิบห้าลงมา ไหลต่อไปอีกสิบและลงมา ไปต่ออีกยี่สิบและลงมา ไปต่ออีกสิบครับและลงมา หมดครับผมดอกนี้คูณสิบไปนะกลายเป็นเก้าร้อยห้าสิบและสี่ครั้ง ไม่มาสามครั้งสุดท้าย ไม่มาและสองครั้งสุดท้ายมาเปิดมาที่หนึ่งร้อยสองจุดห้าครับโอ้โหไม่ไหลคูณสิบสองไปครับผมดอกนี้ได้มาหมด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ รางวัลก้อนโตนะและครั้งสุดท้ายครับ ลงมายังไง ไม่มาโอ้โห เสียดายครับ scatter รอบนี้ได้มา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะจ๊ะรับรางวัลกันเลยครับผม และไปต่ออีกห้าครั้งเปิดมาที่หนึ่งร้อยแปดสิบไหลต่อไปอีกสี่สิบและโอ้ยไหลน้อยครับคูณเก้าไปครับดอกนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ รางวัลเมกานะจ๊ะและสามครั้งครับลงมายังไง มามา และเปิดมาที่หนึ่งร้อยไหลต่อไปอีก สองจุดห้า และหมดครับคูณเจ็ดไปครับดอกนี้ได้มาทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบเจ็ดจุดห้า และสำหรับคลิปนี้ผมโอ้โหได้ไปกันมาพอสมควรแล้วนะหมื่นกว่าเลยครับใครที่ชื่นชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปติดตามช่องสำรองกันได้ครับทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วที่ description และคอมเมนต์และใครที่อยากเล่นตามนะผมไปได้ที่คอมเมนต์และ description เหมือนกันครับทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วเหมือนกันเลยนะ บุยบุยจ้า